อ้าวเข้ามาแล้วก็จะเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ คลิปนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง 2 นาที 40 กว่าวินาทีเองไม่ถึง 3 นาทีนะครับนี่ผมจะพาไปเหาะเหินเดินอากาศไปดูที่ดิน ดูเพื่อเป็นทางเลือกดูเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองแล้วกันเนี่ยผมปักหมุดไว้เนี่ยแปลงที่สีแห้งๆนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ได้ทำนานะครับอยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรีนะห่างจากตัวจังหวัดลพบุรีก็ประมาณสัก 10 กว่ากิโล จากกรุงเทพเหรอขับรถก็ 2 ชั่วโมง ประมาณสัก 130-140 กิโลประมาณนั้นนะครับ แปลงนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะนอกจากปี 54 ปี 54 นี่ท่วมเลยยอมรับนะครับเป็นโฉนดคุดแดงด้วยเนี่ยลงจากลาดยางมานิดเดียวเองนะครับไฟฟ้ามีประปามีน้ำคลองก็มี ซื้อแล้วเอามาปลูกบ้านได้เห็นใช่ไหมล่ะอยู่ในกลางชุมชนติดชุมชนเลยนะครับแถวนี้ส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันเลี้ยงปูเลี้ยงปลากันเนี่ยจะเป็นแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ3 ไร่กว่าเนี่ยขายยกแปลง 1.29 ล้าน ลองมาดูก่อนแต่ที่ผมว่ามันเด่นนี่ท่านดูดิจากการบินโดรนสูงกว่าความสูงประมาณสัก 50-60 เมตรท่านจะเห็นบ้านคนไหมเล่าเยอะเลยส่วนใหญ่แถวนี้ก็ทำหลายๆอาชีพกันนะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่างที่บอกทำนาทำไร่ทำสวนโอ้หลายๆอย่างกันนะครับเนี่ยลาดยางนี่ก็คดเคี้ยวไปนิดนึงแล้วมันอยู่ใกล้ๆกับรถไฟลอยฟ้ารางคู่รถไฟลอยฟ้ารางคู่นี่ก็คือห่างจากตรงนี้ประมาณสัก 3-4 กิโลเองถือว่าการคมนาคมนี่ถือว่าโอเคนะจุดดีมีจุดเสียมีแปลงนี้นะมีดีมีเสียต้องมาดูเองเดี๋ยว ผมให้เบอร์ไว้สนใจยังไงโทรมาแล้วกันแล้ว add ไลน์กันแล้วกันเนาะจะได้เอาคลิปเต็มๆที่ผมเดินภาคสนามกระทิตอึ่งเนี่ยไปดูกัน อย่างที่บอกเนี่ยใครไม่มีเงินไม่มีทองไม่ต้องไปซีเรียสค่อยๆดูไปแล้วก็สร้างกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองไปนะครับ แปลงนี้อีกข้อหนึ่งที่มันเด่นคือมันเก็บน้ำได้อยู่นะเห็นไหมล่ะมองไปทางไหนนี่ก็จะมีแต่ส่วนใหญ่เขาขุดบ่อเก็บน้ำกันในระบบหน้าแล้งนี่จะได้ไว้เอาน้ำไว้ทำการเกษตรกันนี่ผมรีวิวในช่วงของหลังสงกรานต์นะประมาณสิ้นเดือนเมษาสิ้นเดือนเมษาได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำไร่ทำนากันเขามันจะแห้งๆเหี่ยวๆกันแต่ช่วงนี้ก็ยังมีเขียวขจีอยู่หลายที่บ้างนะครับลองมาดูก่อนเป็นทางเลือกกับท่านเนี่ยเดี๋ยวผมปักหมุดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยนี่แปลงนี้เลยที่เป็นสีแห้งๆนิดนึงนี่เลยนี่เลยนะครับ อ่ะเป็นประโยชน์กับท่านแล้วกันเนาะเป็นทางเลือกกับท่านวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชก็ฝากแปลงนี้ไว้เป็นแปลงเปรียบเทียบไปแล้วไปแล้วถ้าชอบยังไงก็ทักทายกันมาแล้วกันเนาะจะได้เอาคลิปเต็มๆไปดูกันใครดูคลิปนี้จบแค่2 นาทีกว่าก็ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ทุกท่านนะครับยังไงทักทายกันมาเนอกจากผมบอยเศรษฐีนาคราชโชคดีมีความสุขนะครับไปแล้วสวัสดีครับอย่าลืมทักทายกันมานะ